สวัสดีค่ะทุกคนซีเองนะคะ วันนี้ซีไม่ได้มาพร้อมกับข้อมูลทั่วไปหรือพยากรณ์อากาศ แต่วันนี้ซีอยากจะมาเล่าเรื่องของซีเอง เรื่องของขาคู่นี้ที่บางครั้งซีก็เผลอทำร้ายมันโดยไม่รู้ตัว จนเกือบจะสายเกินไปค่ะ เชื่อไหมคะว่าการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ย ขาของเราต้องแบกรับน้ำหนักและแรงกระแทกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การยืน การวิ่ง หรือแม้แต่การนั่ง ซีเองก็เหมือนกับหลายๆ คนค่ะ ที่มองข้ามความสำคัญของขาไปซะสนิท คิดว่ามันก็แค่ส่วนหนึ่งของร่างกายที่ทำงานของมันไปเรื่อยๆ เมื่อก่อนนะคะ ซีเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกกำลังกายเท่าไหร่ ใช้ชีวิตแบบนั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นส่วนใหญ่ กลับบ้านก็ดูซีรีส์นอนเล่นอยู่บนโซฟา ขยับตัวน้อยมากค่ะ อาหารก็ไม่ค่อยเลือก เน้นแต่ที่อร่อยถูกปาก ไม่สนใจว่ามันจะส่งผลยังไงกับสุขภาพ พอเริ่มอายุมากขึ้น ซีก็เริ่มรู้สึกว่าขาของตัวเองไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ เดินนิดเดินหน่อยก็เมื่อยง่าย ยืนนานๆก็ปวด บางทีก็มีอาการชาตามปลายเท้า ตอนแรกซีก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติของวัย ก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก แค่ทานยาแก้ปวดหรือนวดๆเอาพอให้หายปวดไปวันๆ
แต่แล้วอาการมันก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ จากที่แค่ปวดเมื่อยธรรมดาธรรมดา ก็เริ่มมีอาการปวดข้อเข่า ข้อเท้า บางทีก็ลามไปถึงสะโพกด้วย ตอนกลางคืน บางทีก็ปวดจนนอนไม่หลับ ซีเริ่มรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตของซีแย่ลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ การเดินไปไหนมาไหนกลายเป็นเรื่องที่ทรมาน การทำกิจกรรมง่ายๆ ที่เคยทำได้สบายๆ ก็กลายเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ซีเริ่มกังวลแล้วค่ะว่านี่มันไม่ปกติแล้วจริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องของความเมื่อยล้า แต่มันคือสัญญาณเตือนจากร่างกายที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ว่าซีต้องหยุดพฤติกรรมแย่ๆ เหล่านี้ได้แล้ว ก่อนที่ขาของซีจะแย่ลงไปมากกว่านี้ ในที่สุดซีก็ตัดสินใจไปพบคุณหมอค่ะ คุณหมออธิบายให้ซีฟังอย่างละเอียดเลยว่า พฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่เหมาะสม ทั้งการขาดการออกกำลังกาย การนั่งนานๆ การรับประทานอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ และการไม่ดูแลรักษาสุขภาพขาอย่างถูกวิธี เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ขาของซีมีปัญหา คุณหมอบอกว่าซีมีอาการข้อเข่าเสื่อมระยะเริ่มต้น และมีปัญหาเรื่องการไหลเวียนโลหิตที่ขา ซึ่งหากปล่อยทิ้งไว้ก็จะยิ่งรุนแรงขึ้น และอาจจะต้องถึงขั้นผ่าตัดเลยนะคะคุณผู้ฟัง ฟังแล้วซีตกใจมากค่ะ ไม่คิดว่าความเพิกเฉยของซีจะนำไปสู่ปัญหาที่ร้ายแรงขนาดนี้ มันเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับซีเลยค่ะ ซีตระหนักได้ว่าการดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องที่ควรมองข้าม การใส่ใจสุขภาพขาของเราก็สำคัญไม่แพ้ส่วนอื่นๆเลยค่ะ นับตั้งแต่วันนั้นซีก็ปฏิวัติตัวเองใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ซีเริ่มต้นจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวัน ลุกขึ้นยืนบ่อยๆ จากที่เคยนั่งทำงานยาวๆ ซีก็พยายามลุกขึ้นยืน ยืดเส้นยืดสายทุกๆชั่วโมง การขยับตัวบ่อยๆ ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น และลดแรงกดทับที่ขาได้มากเลยค่ะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ซีเริ่มต้นจากการเดินเบาๆ วันละ 30 นาที แล้วค่อยๆ เพิ่มความเข้มข้นขึ้น ซีเน้นการออกกำลังกายที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาและข้อต่อ เช่น การเดินเร็ว การปั่นจักรยานอยู่กับที่ และการบริหารข้อเข่าต่างๆ ควบคุมน้ำหนัก ซีพยายามควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม เพื่อลดภาระที่ขาต้องแบกรับ เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ซีหันมาให้ความสำคัญกับอาหารที่มีประโยชน์ต่อกระดูกและข้อต่อ เช่น ผักใบเขียว ผลไม้ นม ปลา และลดอาหารที่มีไขมันสูงลง ใส่รองเท้าที่เหมาะสม ซีเปลี่ยนมาใส่รองเท้าที่ support เท้าได้ดี มีพื้นนุ่มและไม่รัดแน่นจนเกินไป นวดและประคบ บางครั้งถ้าขาเมื่อยล้า ซีก็จะนวดเบาๆ หรือประคบน้ำอุ่นเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
ใช้เวลาประมาณ 6 เดือนค่ะคุณผู้ฟัง ที่ซีดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ และผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ อาการปวดขา ปวดเข่า ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ซีเดินได้คล่องขึ้น ไม่รู้สึกเหนื่อยง่ายเหมือนเมื่อก่อน อาการชาตามปลายเท้าก็หายไปแล้วค่ะ ซีรู้สึกดีกับตัวเองมากๆเลยค่ะ ที่ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองในวันนั้น ขาคู่สวยของซีตอนนี้แข็งแรงขึ้นมาก ทำให้ซีสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องกังวลเรื่องความเจ็บปวดอีกต่อไป เรื่องของซีอยากจะบอกทุกคนว่า ขาของเราสำคัญกว่าที่คุณคิดนะคะ อย่ารอให้มันส่งสัญญาณเตือนที่รุนแรงกว่านี้เลยค่ะ ถ้าวันนี้คุณกำลังมีพฤติกรรมที่อาจจะทำร้ายขาของคุณโดยไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นการนั่งนานๆ ขาดการออกกำลังกาย หรือไม่ดูแลสุขภาพขาอย่างถูกวิธี ซีอยากชวนให้คุณหยุดพฤติกรรมเหล่านั้นซะวันนี้ ลองเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการลุกขึ้นยืนบ่อยขึ้น เดินให้มากขึ้น หรือเพียงแค่ลองบริหารขาเบาๆ ในแต่ละวันก็ได้ค่ะ ร่างกายของเรามีเพียงร่างกายเดียว และขาของเราก็มีเพียงคู่เดียว ดูแลรักษามันให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีในระยะยาว ถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากให้ซีเล่าเรื่องอะไรอีก สามารถบอกซีได้เลยนะคะ วันนี้ซีต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ